จะพาทัวร์คาเฟ่ดอยช้าง จะรวบรวมคาเฟ่นะคะที่วิวดีกาแฟดีนะคะ ตอนนี้คือหอมมากกลิ่นกาแฟคือแบบ แต่กินไม่เป็นนะ
ถ้าเราไม่มีตาชั่ง
อร่อยมาก สวยมาก สวยมาก สวยเกิน วิวดี กาแฟดี perfect ค่ะ บรรยากาศดี คนมาจะเป็นไง ดีปะ
นวด
โอเคปะ และคาเฟ่แรกนะคะที่เรามากันก็คือดอยช้างคาเฟ่ คือเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนกาแฟที่ติดอันดับโลกเลยค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นแบบที่เด็ดที่แบบว่าใครมาดอยช้างควรจะแวะมานะคะ ถ้าใครทานกาแฟนะคะ
โซนกาแฟดริปครับผม
อ๋อ สนใจปะ จัดไปฮะ
จัดไปครับตอนนี้จะเหลืออยู่แค่สามตัวนะครับ
ต่างกันยังไงบ้างคะ
มันจะก็คือแต่ละตัวจะให้กลิ่นจะอะไรไม่เหมือนกัน อย่างตัวนี้เป็นเลโซวาก็จะเป็น honey โพสีนะครับรสชาติมันก็จะเปรี้ยวหมดครับ
ประมาณนั้น
แต่ว่าตอนนี้จะเบาสุดในบรรดาทั้งหมดละก็คือรสชาติความหนักความเบามันไม่เท่ากัน
อ่า
ตัวนี้หนักสุดแล้วก็ลองมาเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกาแฟหมักทั้งหมดนะครับผมก็คือตัวนี้จะเอากิ่งก้านใบลงไปหมักดู
อ่าตัวนี้หนักสุดแล้วก็ คือเขาบอกว่าดริปเนี่ย น่าจะแก้วละหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะทุกคนก็จะมีเมล็ดกาแฟให้เราเลือกนะคะ
มันเป็นเหยื่อ
เออ เดี๋ยวจะมาลองชิมกัน อันนี้คือตัวกินกาแฟแบบหนักหน่วง ตอนนี้คือหอมมาก กลิ่นกาแฟคือแบบ แต่กินไม่เป็นนะ
ถ้าเราไม่มีตาชั่ง
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกาแฟดริปครั้งแรกนะคะ หอมมาก ไม่ค่อยขมมากนะ แต่ว่าจะมีความเปรี้ยวๆ ก็โอเคนะ เหมือนแบบกินอะไรเปรี้ยวๆ แล้วขมนิดๆ แล้วเป็นกลิ่นกาแฟ ประมาณนั้นนะทุกคน เดี๋ยวหนูจะมาลองชิม signature ของเขานะคะ เป็นกาแฟดอยช้างค่ะ ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างนะ แต่ว่าหอมมาก เมื่อกี้ไปชิมกาแฟ drip มาใช่ปะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าแบบ เราชอบกินอะไรหวานๆอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่รู้สึกว่ากาแฟมันอร่อย อืม อันนี้อร่อย อืม อันนี้อร่อยเลยค่ะหนูไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างนะ แต่มันจะเป็นกาแฟที่มีรสหวานแล้วก็หอม แล้วมันกลมกล่อมอะบอกไม่ถูก อร่อยเลย อร่อยเลย ถ้าใครมาอย่าลืมสั่งนะ กาแฟดอยช้าง นี่นะนี่สตรอเบอรี่โซดา ก็ กาแฟอร่อยกว่า ถ้ามานี่สั่งกาแฟนะ อย่าสั่งอย่างอื่น กาแฟอร่อยมาก ส่วนอันนี้เป็นชาไทย กินกันให้ฟันเหลืองไปข้างนึง อืม อร่อยมาก นมหอมแล้วก็ชาคือหอมมาก อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย สำหรับที่นี่นะทุกคนราคาไม่แพงมากด้วยนะ หนูสั่งมาสี่แก้วอ่ะสามร้อยแปดสิบบาท เอาดีๆ ถ้าเป็นที่กรุงเทพอ่ะ แบงค์พันมีทอนนิดเดียว ต่อแก้วมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบห้า แพงสุดก็คือคาราเมลลาเต้เฟเป้ก็คือแพงสุดคือร้อยเดียว อร่อยด้วยแล้วก็ราคาดี ตอนนี้นะคะเรากำลังไปอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะทุกคน ซึ่งเราดูรีวิวมาแล้ว จริงๆแอบผ่านแล้วแหละ แอบเห็นแล้ว ก็คือแบบน่ารักมาก แล้วตอนนี้ก็คือแสงแบบกำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เลยครับ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่ Miyo นะคะ คือจะบอกว่าคาเฟ่นี้สวยมากวิวดีมากๆนะคะนี่ วิวด้านหลังของเราก็คือแบบ น่ารักมากๆวิวแบบสวยมากสวยเกิน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณห้าโมงเกือบครึ่งแล้ว ถ้าใครจะมานะคะก็มาช่วงเย็นได้แสงเข้าทางนี้นะคะ ถ่ายรูปสวยมากๆค่ะทุกคนแสงดีมาก อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้อากาศแบบเย็นๆเลยอะ หนูสั่งเป็นโซดานะคะ ก็คือวันนี้กินกาแฟบ่อยเดี๋ยว สดชื่น เมนูนี้สำหรับคนที่แบบ เอาเปรี้ยว สำหรับคนที่กำลังแบบลดความอ้วนนะก็พยายามสั่งอะไรที่เป็นเป็นแบบโซดาอะไรเงี้ยก็ช่วยได้นะคะ ร้านต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็ชื่อว่าคาเฟ่ jadae นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหนไปกัน ตอนนี้เรามาถึงที่ร้าน jadae นะคะ วิวดีนะทุกคน แล้วก็ที่นี่มีแบบกาแฟขาย แล้วก็มีเมล็ดกาแฟขายด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาร้านคาเฟ่ สั่งกับข้าวแบบ <laughs> จุกมาก ก็ตอนเรามานะคะ ไฟมันดับแล้วเขาทำกาแฟไม่ได้ นั่นแหละ ก็เลยสั่งข้าวมากินแล้วก็เที่ยงพอดีด้วย โอเค กินข้าวกันจ้า เค็มต้องกินกับข้าวเท่านั้น มันจะเหมือนมีถั่ว แล้วก็แบบเผ็ดๆหวานๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ คล้ายๆซีฟู้ดแต่ใส่ถั่วเข้าไป แล้วก็เหมือนจะใส่ผักชีเข้าไป อร่อยดีนะ แปลกดี สำหรับร้าน jadae นะคะ วิวโอเคนะ ก็คือเป็นวิวภูเขา แต่กาแฟอร่อยไหมไม่รู้ เพราะสั่งข้าวกินนะคะ สำหรับช่วงเวลานะคะ ถ้าใครแบบจองที่พักแบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้นใช่ปะอยากแบบนั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกก็มาคาเฟ่นี้ได้นะทุกคน เพราะว่าพระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้นะคะ ไปคาเฟ่ต่อไป และสำหรับร้านนี้นะคะ abonzo ค่ะ คือวิวดี กาแฟดี ร้านนี้ perfect ค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ควรมาจ้ะ แต่ว่าแสงเย็นสวยกว่านะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน You and Me นะคะ ที่เนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ บรรยากาศดีสุดๆ สำหรับร้านนี้น่ารักนะ แต่ว่าวิวอะน่าจะเป็นวิวที่แบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบอยากได้แสงสวยสำหรับร้าน You and me ก็มาช่วงเช้าจะสวยกว่านะคะ แล้วก็บรรยากาศดีของกินก็คือเยอะมาก ถ้าใครอยากจะมาทานข้าวก็ได้นะ อาหารก็คือเยอะนะคะ ขนมเยอะ แต่ว่ายังไม่ได้ชิม เดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ ตอนนี้กำลังรออาหารจ้า รีวิว เป็นไง
หอม
ดีปะ
นวลหอม
โอเคปะ แพนเค้กเพิ่ม ชั้นพุงของเรา เย่ ขนมอร่อย น้ำอร่อย ผ่านค่ะ บรรยากาศดีมากๆมากๆ แล้วอาหารก็คือน่ากินมากทุกคน ถ้าใครมาก็ไม่รู้จะทานข้าวที่ไหนแวะร้านนี้ได้นะคะ จริงๆ confirm โอเคค่ะทุกคนและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคลิปรีวิวคาเฟ่บนดอยช้างค่ะ ไหนใครชอบคาเฟ่ไหนกันบ้างคะทั้งหมดนะคะก็เป็นคาเฟ่ที่แบบวิวสวยมากๆนะคะแล้วคือที่นี่บอกเลยว่าเป็นสวรรค์ของคนรักกาแฟนะคะ ใครชอบดื่มกาแฟต้องมาให้ได้นะดอยช้างคือกาแฟดีมากนะคะแล้วก็ทุกร้านไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะทุกร้านคือกาแฟดีอาหารต่างๆขนมอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ถ่ายรูปสวยมากนะคะ ถ้าใครอยากมาแล้วได้รูปสวยๆนะคะ ก็เป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะ ก็จะดีมากๆค่ะโอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวคาเฟ่บนดอยช้างนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ และคลิปหน้ายังอยู่กันในเชียงรายนะคะ คลิปหน้าหนูจะพาทุกคนเนี่ยเที่ยวในเมืองเชียงรายค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเมืองเชียงรายอ่ะมีที่ไหนให้น่าเที่ยวแล้วแบบจะได้รูปสวยแค่ไหนนะคะ ไปรอดูกันค่ะ ไปก่อนนะ